เอาอันนี้ออกก่อน อันนี้เป็นส่วนบ้องตัน
เนี่ย
ไอ้นั่นลงไปลง
ค่ะพ่อ
อันนี้บ้องตันเลยนะอันนี้บ้องตันเลยนะ
ตันเลย
อันนี้บ้องตันเลยนะ อันนี้บ้องตันเลยนะ
ลมมาทีเดียว
ไม่เป็นไรครับเพราะมันธรรมชาติเราอยู่กับธรรมชาติ
มันธรรมชาติครับ
หล่นลงมาเมื่อกี้
ตอนนี้กำลังคิดเรื่องส่วนหางแต่ว่ามันยังไม่
อันนี้คือ
คือบ้องตันบ้องตัน
บ้องตันคือ
บ้องตันคือโคนหางเลย
อ๋อของเป็นเนื้อจระเข้
ในจระเข้เนี่ยบ้องตันเนี่ยคือส่วนหางเนี่ยมันมีตั้งแต่โคน
อืม
ส่วนโคนมาเนี่ยประมาณสัก30 เซนเนี่ยมันเป็นบ้องตันซึ่งมันจะเป็นเนื้อล้วนๆเลยที่มีเนื้อนุ่มอร่อยตรงนั้นนะแล้วจากนั้นไปมันจะเป็นปลายหางอีกประมาณสัก30
ครับ
เซนประมาณนั้นอันนั้นก็จะเกิดสร้างสรรค์เมนูอีกรายการหนึ่งแต่ตรงนี้คือเนื้อที่มีคุณภาพจริงๆแล้วก็คือบ้องตันซึ่งก็ในส่วนของจระเข้ก็เป็นส่วนที่แพงที่สุดอะนะบ้องตันเนี่ยเป็นส่วนที่แพงที่สุดเลยนะครับ
อืม อืม นี่จานนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
จานนี้ราคา
129 บาทเนาะหากินยากเป็นอ๋อบ้องตันมันแพงอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่น
ครับ ครับ
อ๋อ
แต่ราคาแต่ก่อนนะ 250
ครับ คือเราอยากให้ลูกค้าหรืออยากให้นักชิมทั้งหลายทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสได้สัมผัส
อืม
แล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองด้วยเนี่ยเราก็เลยคิดว่าอาหารแบบนี้สไตล์แบบนี้จริงๆแล้วมันทำเนื้อจากอะไรก็ได้แต่เพียงแค่ว่าถ้าเราได้เปลี่ยนจาก
อืม
วัตถุดิบเป็นจระเข้บ้างนะครับผมก็ดูครับเนี่ยถ้าเราไม่บอกเนี่ยเราจะไม่รู้เลย
ใช่
ว่าเป็นอะไรนะครับแล้วสีสันทุกอย่างเนี่ยเป็นอะไรแล้วถ้าได้ทานไปปุ๊บเราก็จะตอบได้เลยว่าเอ๊ะ มันใช่หรือเปล่าใช่ไหม
จ้ะ
เราอาจจะไม่ได้นึกถึงไอ้ตรงชื่อนั้นเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็ที่ผมอยากจะแนะนำเมื่อวานเรารีวิวกันขึ้นมาว่า ตัวนี้มันจะมีมันอาจจะแก้เลี่ยนได้โดยที่มีผักนิดหน่อยแล้วก็เลยบอกว่าเราทำขิงดองอยู่แล้วขิงดองเราก็อร่อย ขิงดองเอยแครอทดองเอยกระเทียมดองเอยเติมเข้ามาหรือแตงกวาดอง
ครับ
อาจจะวางเป็นเครื่องเคียงไว้นิดหนึ่งมันก็จะอาจจะได้อรรถรสแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้มันเป็นน้ำราดเป็นเกรวี่แบบสเต็กเนาะไอ้นี่อันนี้สเต็กเนาะแล้วก็อาจจะเป็นใครที่ชอบแจ่วอ่ะ ก็สั่งแบบจิ้มแจ่วอะใช่ไหมคอหมูย่างแบบจิ้มแจ่วหรือเนื้อย่างใช่ไหมจิ้มแจ่วอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะก็ฝากช่องชิมไง
กินไงกินไง
กินไง
ชิมไง มาพิสูจน์กัน
มาพิสูจน์
หน่อยนะ
ครับ
ขอเชิญ <laughs>
ราคาจริงก็ขอราคาจริงนะเดี๋ยวลูกค้าจะงง
250 บาท
250นะครับราคาจริงนะแต่ว่ามันเป็นบ้องตันนี่มันจะแพง
ฮะครับ
แล้วก็ค่อนข้างหากินยาก
ยาก
ขนาดเราไปซื้อแล้วเราก็ยังซื้อไม่ลงเราก็ซื้อแต่ชายโครงอย่างเดียว
ใช่ใช่
เนี่ยนะก็ถือว่าคุ้มแล้วก็ได้บรรยากาศได้อะไรด้วยก็คุ้ม
ครับ ครับ
คุ้มนะครับผมโอเคเอานักชิม
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยวเราจะหาคนชิมก่อน
มาเอาหน้าท่าทางได้แล้วมาทางนี้เลย ท่าทางได้ลีลาได้นะเหลืออย่างเดียวว่ามันจะ present ออกมาว่าอย่างไร
นี่เรามีหน่วยกล้าตาย
มาเลยนี่เลย นะ
มา
เดี๋ยวเสิร์ฟให้เดี๋ยวเสิร์ฟให้
เดี๋ยวอาจารย์จัดการให้
เดี๋ยวเสิร์ฟให้ จะนั่งหรือจะเอาตรงนี้กันเลย
อันนี้เราแจ้งทางเพื่อนๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่า
เอาแบบไหน
YouTube
เอาชิมเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ครับ
นะครับเอาแล้วครับ จริงๆแล้วตั้งใจนะไม่ใช่อาสาอย่างเดียวนะก็ตั้งใจด้วยเพราะว่าเราก็อยากจะนำเสนอแบบนี้
ครั้งแรกในชีวิตนะครับเนี่ย
ใช่ไหม
เป็นครั้งแรกนะในชีวิตเอา
ขอเป็นชิ้นเล็กๆก่อนแล้วกัน
เอาเลย
ดูลายเนื้อข้างใน
มันสุดยอด
มันแหม มันจะต้องอธิบายกับคนที่กินนะคนที่เคี้ยวคำแรกหรือมันละมุนละไมอะไรยังไงเนี่ย
หอมนะ
เป็นไงไหม
หอม
แต่ผมว่าผมรู้รสชาติอยู่แล้วล่ะจระเข้
เนื้อมันเหมือนสากๆแต่นุ่มมีความนุ่มอยู่ในตัวของมัน แล้วกลิ่นก็จะเป็นเอกลักษณ์เหนือกว่าไก่นะผมว่า
เหนือกว่า
มันจะมีเส้นใช่ไหมไก่มันเป็นเส้น
ใช่ใช่ครับ
ว้าวไหมว้าวไหม
สุดยอดครับ
ว้าวเลย
บ้องตันสุดยอด
เดี๋ยวบ้องตันจระเข้นะบ้องจันจระเข้สุดยอด
บ้องตัน
ของมาลัยฟาร์มสเต็กแอนด์คอฟฟี่นะครับเอาจัดการไปเลยน้องยกให้เลยเพราะชอบจึงต้องได้ไป
ขอบคุณครับ
<laughs>
ทุกคนลองได้ชิมดู
ต้องลองครับต้องลองก่อนก็ต้องลองสักนิดหนึ่งเราจะได้ตอบทุกคนจะได้ตอบได้
มิลกี้ไปมิลกี้มโนชา
ในเรื่องของ
เอาเลยเอาเลย
ให้เขาดีกว่า
ต้อง
เอาเลยเอาเลยลูกเอาเลยเอาลูกเอาเลย
ต้องสายนี้ครับต้องสายนี้ครับ
นี่ เอาละ
เคยกินไหมในเคยกินมาก่อนไหม
เคยกินเนื้อจระเข้แต่ว่าลืมไปแล้วว่านานแล้ว
เป็นเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย
เหมือนไก่ไหม
อร่อยมันอร่อยอยู่อร่อยอยู่เคยกินเพราะว่าผมทำคั่วกลิ้ง
ไก่มันจะเป็นเส้นใช่ไหมไก่มันจะเป็นเส้น
เนื้อ
อันนี้มันเป็นเนื้อเลย เราสั่งเนื้อมันจะ
แน่น
อร่อยนะบอกไว้เลยอร่อยนะเคยกินครับ
มันยังไงมันก็ไม่ถูกแต่มันแบบละมุนอ่ะ
จริงจริงบ้องตันนี่
ครับ
ไม่เหนียวแบบมันนุ่ม
อร่อยเธอต้องลอง
มา ส่งต่อส่งต่อ
อร่อยมาก
ส่งต่อส่งต่อ ส่งต่อส่งต่อ
อ๋อไอ้ตันตันกินไก่ด้วย
ลองชิม
พี่กรณ์ทางแม่ครัวเขาบอกว่าคนที่เป็นความดันสามารถกินได้นะ
ครับมีสรรพคุณทางด้านนี้เลยครับ
มีส่วนช่วยด้วยนะครับ
ครับเป็นสรรพคุณครับ
ใช่เพราะว่าทางฟาร์ม
เอาป้อนหน่อย
ที่เขาส่งมาเขาทำการวิจัยแล้วก่อนที่จะส่งแมคโคร
ครับผมครับผม เรามีสรรพคุณทั้งหมดเลย
คือจะเป็นในส่วนของการดูแลเพื่อที่จะให้
โอ้โหดูน้องตัวเล็ก เยี่ยมมากเลยบอกยกนิ้วมาเลยถ้าโอเค
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงนี่เอามาสองนิ้วเลยดีกว่านะจริงๆสองนิ้วมาเลยสองนิ้วเลย
นี่ครับ
เป็นความโชคดีของเราที่ได้มีสิ่งดีๆให้กับพวกเราเราก็ ผม
อยากให้ลองเนี่ยผมอยากให้แม่ลอง
ไม่เอาไม่กิน
ฮะทีนี้
เอาละ
ป๋ากรละ
เอาละ
ป๋ากร
เอาตอนนี้เอาเลย
ป๋ากรมาลูกมา
เอามาลูกมา
กินใกล้ๆลูก คือผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วเนี่ย เนื้อจระเข้เนี่ย คือพูดง่ายๆเราเป็นคนป่ามาก่อนเราอยู่ป่าใช่ป่ะแล้วเราก็กินจะพวกเนื้อแลนอะไรพวกเนี้ย แล้วบอกตรงๆเลยนะจริงๆแล้วผมอยากกินหนังด้วย ผมคิดว่ามันคล้ายๆหนังแลนแน่เลยกรุบแน่นอนเลยนะผมอยากกินมากแต่ทีเนี้ยตอนแรกผมเข้าใจผิดผมคิดว่าผมเป็นความดันผมกินไม่ได้สรุปแล้วกินได้นะวิจัยออกมา
พวกภูมิแพ้ความดันภูมิแพ้แล้วก็
แต่ที่นี่มันเป็นยาใช่ถ้าที่ผมรู้เป็นยา
ครับครับครับใช่เลย
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาชิมแต่ผมรู้อยู่แล้วมันอร่อย แต่นี่ติดใจแล้ว
ติดใจแล้ว
ติดใจแล้วจะเอาอีก
ขอหนูมั่งนี่ ถ้าไม่บอกคงไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร เอาละเอาละ
ว้าว ว้าวเลยให้ว้าวเลย
ครับคือเมื่อคืนผมมานั่งแทนที่จะดูไปดูกันคืออย่างขานะเราจะปิ้งทั้งขาเลยขาหรือตีนเขาเนี่ยนะ แล้วเนื้อเขาเรายังไม่ได้ปรุงแต่งนะเพราะเราจะเอามาทำน้ำจิ้มเอาให้เป็นเนื้อเพียวๆเนื้อเขาเนี่ยมันจะกรอบมันก็เหมือนแหลนในที่เราว่ามันกินได้ทั้งหนังมันจะกรุบเลยใช่ไหมคือมันมีสองกรณีหนึ่งคือย่างเลยย่างเลยให้เขาสุกเลยแล้วมาสัมผัสกับน้ำจิ้ม
ครับผม
สามอย่างก็ได้สองอย่างจะเปรี้ยวจะเผ็ดจะอะไรก็แล้วจะเป็นแจ่วอะไรก็แล้วแต่นะครับ แกะออกมาเลยครับแล้วก็ม้วนแล้วก็จิ้มเลยถ้าหากเราต้มนึ่งหรือฟีดไม่ใช่ฟีดดินึ่งตุ๋นอะไรที่ ความดันนะหม้อความดันนะทำให้หนังเขาเนี่ยกรบทำให้หนังเขาสุกแบบนึ่งแล้วกรุบนะแล้วก็เอามาย่างมันก็จะกินได้ทั้งหนังเลย มันจะกินได้เพราะอย่างแลนมันจะกินได้เลยอย่างแลนเนี่ยมันกินได้มันกินหนังคือสัตว์ทุกชนิดมันต้องกินหนังมันกรุบกรุบ
อร่อยที่หนัง
อันเนี้ยผมกำลังคิดว่าเราคือวัตถุดิบเรามีนะ อันต่อไปก็คืออุ้งตีน มีเศษอุ้งตีนมีอุ้งตีนอยู่ป่ะ อุ้งตีนหมีเคยทานหรือยัง
อุ้งตีนมีอย่างเลยครับแต่อุ้งตีนจระเข้นี่ผมแล้ว <laughs> กินมาแล้ว
กินหรือยัง
กินมาแล้วครับผมกินมา
ทำอะไรกิน
ผมเอาไปส่วนมากผมเป็นคนใต้ผมจะผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดใช่ไหม
ใช่ฮะ
เอาไปนึ่งหรือต้มหรือนึ่งทำให้เนื้อเขาฟู
ใช่ใช่ใช่
ฟูแล้วคุณจะเอาไปทำเป็นเตงเป็นแซ่เป็นผัดราดพริกไทยดำคุณจะเอาไปทำเป็นเมนูไหนก็ได้เนื้อก็จะนุ่มเนื้อก็จะฟูเป็นเจลลี่ เจลลี่ ครับ แล้วจะมีกระดูกชิ้นเล็กๆๆๆๆเนี่ยเราก็กินเคี้ยวไปดูดไปเหมือนก้างปลาแต่มันเป็นชิ้นนะอันนั้นแหละครับมันจะได้อรรถรสมากเลย
ใช่ใช่
แล้วเราราดจะคือมันหลากหลายสไตล์จะเป็นสไตล์อีสานราดจะเป็นสไตล์ใต้แกงใต้ก็ได้หรือเป็นสไตล์ที่เราไป ที่จะมากินในลักษณะเหมือนกับเป็นปิ้งย่างธรรมดาก็ได้ใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่เราอยากคือเราต้องทำทุกวันนะเราทำอยู่ทุกวันนะเราทำวัตถุดิบเรามีวัตถุดิบอยู่แล้ว
อันเนี้ยผมอยากจะบอกกับทุกคนเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเคยขายด้วยเคยผัดเผ็ดขายด้วยนะเนื้อจระเข้แต่ว่าตอนช่วงนั้นคนยังกินไม่เป็นแต่ว่าทางบ้านแฟนเนี่ยเขาขายเป็นเสียบทางบ้านแฟนเขาขายเป็นเสียบขายนะเสียบขาย
คือ เราเอามันแล่เองเสียบเอง
เขาเสียมาให้ป้าหนูเขาไปรับมาแล้วก็
ไปรับจากที่ไหน
ไม่
โลตัสแมคโครหรือเปล่าหรือว่าไปรับจากที่เขาแหล่งที่เขาทำ
ที่ไหนแม่ ไม่แน่ใจ
เพราะของเรานี่เราเตรียมพร้อมพวกนี้อยู่แล้วนะครับเราเตรียมพร้อมพวกนี้อยู่แล้ว
แต่อย่างนี้นะผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า กับที่ผมเคยซื้อมากินเนี่ยกับไอ้นี่มันสดๆเลยทำที่นี่เลยผลิตที่นี่เลยรสชาติมันตอนตรงนี้ผมบอกตรงเลยบางครั้งเราจะคิดว่ามันออกกลิ่นเป็นคล้ายๆเนื้อกวางก็ได้ มันไม่กลิ่นของมันเลยจากที่เราเคยกินตรงนั้นมันอาจจะด้วยเก็บด้วยความเย็นด้วยฟรีซอะไรกินมันอาจจะสูญเสียไป อารมณ์ตรงนั้นมันอาจจะหายไปแต่ถ้าอยากแบบอยากสัมผัสแบบให้มันเขาเรียกว่าถ้า ให้ถึงเลยอ่ะให้เรารู้ว่าเรากินจระเข้อ่ะไม่ได้กินกระดาษอ่ะนะ เราต้องมากิน
ที่มาลัยฟาร์ม
ต้องมากินที่มาลัยฟาร์ม อันนี้ขายของนะอันนี้ขายนะ
แต่ว่าบางคนคิดว่ากินไปแล้วจะเหม็นสาบ
ไม่มีนะไม่มีนะอร่อย
คือบางคนยังไม่ได้กินแต่คิดไปก่อนแล้วนะเพราะว่าเขาคิดว่าเนื้อทุกเนื้อมันจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาใช่ไหมแต่เขายังไม่เคยได้กินเลย นะครับ ผมก็เป็นคนกินเนื้อนะผมนี่เป็นคนกินเนื้อกินเยอะเลยกินโอ้เยอะมากหลายอย่างหลากหลายผมก็คิดว่า มันไม่ได้มีความแตกต่างกับเนื้อทุกเนื้อถ้าเป็นเนื้อสัตว์ใหญ่เนื้อวัวทุกคนยังมีกลิ่นเลย
ครับผมใช่
ยังมีกลิ่นเลย
ถ้าเรากินเนื้อสัตว์มันก็ต้องได้กลิ่นของสัตว์อยู่แล้วมันถึงจะได้อรรถรสคำว่ากินเนื้อสัตว์
ฉะนั้นการที่เราจะมาสร้างสรรค์เป็นเมนูที่ทำให้มันกลบกลิ่นก็คือพวกน้ำเกรวี่เอยก็เครื่องเทศเข้าไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่
อร่อยอยู่อร่อยอยู่ครบน้ำเกรวี่ก็อร่อยเกรวี่ก็อร่อยทุกอย่างอร่อย
นี่เป็นสิ่งที่เราคิดว่าแต่เราก็จะทำให้เติมคืออาจจะมีน้ำจิ้มหลากหลายใส่ถ้วยเล็กๆเอาไว้มาจิ้มเพิ่มเติมเป็นสร้างอรรถรสเข้าไป
คือเอาง่ายๆเลยนะลูกสาวผมกินไม่เลิกเลย
นี่ ของจริง
กินเลย
โอเค
โอเค
ข้อมูลอะไรตรงนี้เดี๋ยวคุณมาเดี๋ยว